ทุกแหล่งลามหาไมในโพธิโพสี ทั้งเจดีย์แก้วคู ตนสถิตอยู่ในประเทศราชธานีในเมืองจันทบุรีลานสร้าง หลวงพวงและหลวงฮีไตลีพี เหนือพระใดพระดังกำไพซ้ายกรุงศรีอโยธยา กำไพขวาแดนแก้วเป็นเขต ตนอยู่ในประเทศห้องอาณา เทพดาเจ้าทั้งหลาย ตนนักษายังพระธาตุพนมบรมมาเจดีย์ศรีสถานหลวงเป็นเขา กับทั้งเทพดาเจ้า ตนนักษายังจตุปทาพระบาท ผู้นำลอดอาจน้องหันหลวงกับทั้งปวงเทพดา ตนนักษาพระวรพุทธศาสนาในขอบเขตคันธสีมา ขอเชิญเทพดาเจ้าทั้งหลาย จงเสด็จลีลาลงมาประสุมชุมนุมกันณสถานที่นี้ เพื่อฟังคำพุงขาทั้งหลายจะกล่าวทุกตนทุกองค์ก็ข้าเถินสัพเพเท วา สักขจังอาราธนังกโล มา สัพเพกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตลิเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคหเนเคหวัตุมมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชลทะลวิสเมยขะคันทพนาคามติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ สิริสุภมัสตุพุทธศาสนายุการ จำเดิมแต่การดับขันธปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า นับถอยจากต้นนางรังทั้งคู่เมื่อปีมะเส็งเพ็งวันอังคาร เลิกนุราชอันลือชัยลงเวลาปัจจุบันณสมัยใกล้รุ่ง ครั้นเวลายามหนึ่งยังมีพระอนุรุทธะเถระเจ้าไปไขข่าวแก่ชาวเมืองกุสินาราทั้งหลายทราบนั้นบัดนี้ล่วงแล้วได้สองพั ห้าร้อยหกสิบสี่ พรรษา ปัจจุบันสมัยธันวาคมมาสสุรทินที่สิบหก วันอะไรวันนี้ วันพฤหัสบดีวันนี้เป็นปัจจุบันวาร รวมศาสนายุการแห่งองค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีนัยยะอันพุทธบริษัททั้งหลาย จะพึงกำหนดนับด้วยประการฉนี้ บัดนี้ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ได้จัดแต่งเครื่องเบิกพลีกรรม กระทำเทวตาภีบวงสรวงอัญเชิญเทพเจ้าเหล่าเทพาทั้งหลาย ตลอดทั้งเจ้าที่ผู้อยู่นาน เจ้าฐานผู้อยู่ณสถานที่แห่งนี้ เพื่อจะได้อนุโมทนาในการเปิดโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยสมุนไพรผสมกัญชา ระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนคร และกลุ่มวิสาหกิจชุมชน หรือสหกรณ์การเกษตร รวมกันจำนวน สิบ องค์กร และมีบริษัทไทยจีน สูกวง อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด และมีบริษัทฟ้าใหม่สมุนไพรจำกัด ได้จัดโครงการปลูกกัญชา ทางการแพทย์และผลิตภัณฑ์อื่นๆ ภายใต้กรอบของกฎหมาย ภายใต้กรอบของกฎหมาย ในระบบโรงเรือนปิดในพื้นที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ตารางเมตรต่อโรงเรือน ดังนั้นจึงขออัญเชิญเทพเจ้าเหล่าเทพาทั้งหลาย จงได้รับทราบ และจงได้อนุโมทนา แล้วแลจงดลบันดาลประทานพร ให้โครงการนี้สำเร็จเห็นผลในอยัมปทันตา ขอแก่เทพยดาเจ้าทั้งหลาย จงอนุโมทนาโดยทั่วกัน อิทานิในกลบัดนี้ก็ข้าเถิด ขอจบ สักขี คำมคตตามบทบาททั้งคำอัดคำแปล และคาถา ขออัญเชิญเทพพยันดาเจ้าท้าวเทวา เชิญ เสด็จลงมา จากสวงสวรรค์ชั้น วิมานบน ทั้งสิบหกของ ช่อง บนชั้นฟ้า เชิญ เสด็จลงมา ทุกแห่งหน เพื่อมาเป็นมิ่งขวัญ ในงานมงคล ตามยุคบน แบบโบราณ ไม่นานมา ทั้งรูปภพนามมาภพจบสำเนา บนยอดเขาท้องทะเล บนเวหาทั้งก่อแกว่งเกวียนน้อยใหญ่ ใต้พระสุธา ในเคหา อารามราชโดดหลวง กระทรวงคลัง ทั้งพระยาวาสุกรีผู้มีฤทธิ์ตั้งแต่ทิศปุรพา มาอีสานตลอดทั้งพ่อปู่ฤาษีผู้มีญาณ จงดลบันดาลมาช่วย ด้วยเถิดนา ครานั้นเทพยดาเจ้าเมื่อได้ยินเขาอัญเชิญที่อยู่ตามลำเนาเขาคืน เนินภูผา พลางคอย เสด็จลงตรงสู่ยังพื้นพระสุธาปฐพี แล้วเสด็จคอยยับยั้งเสด็จลงตรงที่นั่ง ประทับดี เพื่อให้เลิกให้ใช้ ในพิธี เนื่องในวันนี้จะมีการ เปิดโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยสมุนไพร ผสมกัญชาเอ่ย เทวเตเทพยดาเจ้าทั้งหลาย บัดนี้ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันจัดแต่งเครื่องเบิกพลีกรรมกระทำเทวตาพี บวงสรวงอัญเชิญเทพเจ้าเหล่าเทพา ขออัญเชิญครูว่านและครูยา อันมีหมอชีวกโกมารภัจจ์ซึ่งเป็นแพทย์ประจำพระองค์ องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า และได้รักษา พระภิกษุทั้งหลายที่อาพาธด้วยสมุนไพรต่างๆ ขออัญเชิญหมอชีวกโกมารภัจจ์ตลอดทั้งฤาษีเจ้าทั้งหลายทั้งปวงผู้มี ฤทธาศักดาเดชในด้านรักษาโรคภัย พยาบาลคนทั้งหลายในโลกนี้ให้แคล้วคลาดปลอดภัย หายเสียจากบุพกรรมทั้งปวง หายเสียจากพยาธิคือพยาธิอันเกิดจากธาตุสี่ขันธ์ห้า อายตนะสิบสอง ให้หายด้วยโรคภัยสมุนไพร บัดนี้กัญชาเป็นสมุนไพรอันยอดเยี่ยมอย่างหนึ่ง ซึ่งได้ถูกกดทับมานานในเมืองไทยนี้ บัดนี้ได้นำมาเปิดณสถานที่แห่งนี้ และได้ทำการปลูกเพื่อผลิตเป็นสมุนไพร ขอให้ ขอให้ผลิตภัณฑ์ สมุนไพรที่จัดขึ้นผลิตขึ้นณสถานที่แห่งนี้ จงขจัดโรคภัยไข้เจ็บของคนทั้งโลก ให้หายจากพยาธิอาพาธทั้งหลายทั้งปวง ขออัญเชิญเทพเจ้าเหล่าเทพาทั้งหลาย จงอนุโมทนาโดยทั่วกัน อิธานิในกลบัดนี้ก็ข้าเถิด กันไก่มีไหมครับ กัน